จะซื้อคอนโดทั้งทีอยากจะรู้ว่าซื้อตำแหน่งไหนดีเนาะเอาเป็นว่าสองตำแหน่งดีกว่าที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะนั่นก็คือตำแหน่งห้องชุดที่มันใกล้ๆกับห้องขยะแบบนี้นะคะเพราะว่าเปิดเข้าไปเนี่ยเป็นห้องทิ้งขยะเนาะเวลาเรามาอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันอาจจะได้เรื่องของกลิ่นมาด้วยหรือว่าบางครั้งอาจจะมีพวกแมลงสาบอะไรเงี้ยมาใกล้ๆห้องชุดของเรานะคะอีกตำแหน่งหนึ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยงนั่นก็คือตำแหน่งห้องใกล้ลิฟต์ค่ะเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าเวลาคนเดินเข้าออกเนี่ยมันจะมาออกันแล้วก็ยืนรอที่หน้าลิฟต์ทำให้มีเสียงดังนั่นเองแต่สองตำแหน่งนี้นะคะก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนเขาจะ ไม่ชอบหมดเลยนะแต่ว่าที่แน่ๆแพรรินไม่ซื้อนะคะสองตำแหน่งนี้แต่ในตำแหน่งตรงนี้ก็ยังมีข้อดีอยู่ค่ะที่ทำให้หลายคนเนี่ยตัดสินใจซื้อตำแหน่งห้องชุดตรงนี้นะคะนั่นก็คือว่าเรื่องของความสะดวกสบายนั่นเองค่ะเพราะว่าเราต้องทิ้งขยะทุกวันเนาะเดินออกมาไม่กี่ก้าวก็สามารถทิ้งขยะได้เลยหรือว่าบางคนอาจจะเป็นคนขี้ลืมลืมของไว้ในรถบ้างแบบนี้ถ้าเกิดห้องที่ตัวเองอยู่เนี่ยมันอยู่ไกลลิฟต์เนาะมันก็ต้องเดินยาวเดินไกลเดินเหนื่อยดังนั้นแล้วถ้าเป็นห้องที่อยู่ใกล้ลิฟต์ก็สามารถขึ้นลงได้ง่ายดังนั้นแล้วปัจจัยเหล่านี้นะคะรู้ไว้ใช่ว่านะคะจะได้ไม่ต้องเสียรู้นะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดรู้ไว้จะได้เป็นปัจจัยในการพิจารณาในการเลือกซื้อตำแหน่งห้องชุดนั่นเองค่ะ